ปล้นปล้น แต่ก่อนจะปล้นเนี่ยอยากจัดการนี่นั่นก่อนบอสอะ คนละตัวเลยมีสองตัว เดี๋ยวมันก็ระเบิดเอง
อ้าวล่วงแล้ว จิ้มฟ้า ไอ้ลูกน้องอย่าเฟือกดิโอ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยธนู หน้าไม้ เออจะตาย แถมจะ เอาหน้าไม้ออกไปสิโอ้เอาไปดองแล้วไปดองแล้ว แล้วต้องรอบอสออกมา เออ เอ้ยไม่ถึง นี่แหละจังหวะนี้แหละ เอ้า
เอ๊ะเสียงอะไร
เว้ยจะตายอยู่แล้วมัน
หายแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเออ เออ เออเออ
อ้าวไอ้สัตว์
เป็นกันไฟนี่หว่าเฮ้ยลืมไปเป็นกันไฟ เอาสายฟ้า
โอ้ยไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ได้อยู่
ตายยังไม่ตาย
ล้มไหม เฮ้ย โอ้
เต็มเต็มครับ
ไง ถ้าบล็อกกูสุดยอด ล้มเฮ้ยท่านี้แม่งล้มดีว่ะอ้าวแล้วใครจะเข้าไปแทงได้วะ
นั่นนะ
ลาวาติดลาวา
Oh my god.
โอ้ยโดนเออโอ้ลาวาโดนลาวาตาย
เหี้ย
อ้าว
ปั่นไงแล้ว แทงหน้าเข้าไป มันค้านมันค้าน ระวังระวัง มันค้าน
ผ่านก็ อย่าเอาลาวามาสิเว้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับแล้วกลับแล้ว
คานรัวๆเลย คานรัวๆเลย
นะครับ
คานรัวๆคานรัวๆตายไป เฮ้ยกดผิด อือหือนึกว่ามีโล่อยู่
โอ้ย เออลวก อืม โอ้
โล่บล็อกไง
ย ลงแบบแม็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
โล่บล็อกไงโหนี่ขนาดบล็อก
อืม อืมมาไอ้นิดเดียว
ก็บล็อกไง
ไอ้หนอนไฟ
นี่ดีเจจะได้สู้กับมาเลเนีย
ถ้าเจยังไม่ได้สู้ม็อกด้วย เป็นเด็กต้องสาปด้วยชื่อม็อก เป็นราชาโลหิตอ่ะ
ไหนวะ
โอ้ย
โอ้โหเฮียมานั่งเฮียอะไรตรงนั้น
หัวอยู่ไหนอ๋อ
โดนอะไรวะหนูเอง
เยี่ยมโอ้ยพี่ยักษ์ใจเย็นเออล้มอีกแล้ว โอเคหน้าจุ่มกำแพงไปแล้ว เอ
ไปแบบสปีดครับ อ๋อเปิด สเต็ปไวสเต็ปไว
บุกลุก เฮ้ย NPC บุกลุกเจ๊กระทืบ NPC ดิ
ใส่ไว้บีซี
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมานี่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 วิ่งอยู่นี่
Oh, Jesus.
เดี๋ยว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 
เฮ้ยหมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แล้ว
ไอ้สัส
สองตัว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูล่อหมีเอง
หัวล่ออย่างเงี้ย
มึงสู้ไอ้นั่นไปเลย โอ้โอ้ โอ้ กูล่อหมีอยู่ทั้งหมีทั้งหมาเลย เวนนะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหกระโดดมาจากไหน <laughs> ไอ้หมีเว้ย
อ้าว
เหี้ยโดนมีตบตายโอ้โห เออ
เวร โอ้โหแล้วเลือดเต็มเหมือนเดิม ถูกบุกรุกโดยคนอีกต่างหากโอ้ไหนวะเนี่ย
ห่วย ยังไงปิดโลกก่อนวะหรือยังไงวะ
ค่ายนี่ก่อน
แล้วคนนะ
เออ
ปิดโลกนะ
แล้วก็ปิดโลกเลยเดี๋ยวได้ของก่อนได้ของไหม
ได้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 
ได้ของยัง
ไอ้ที่นั่นมาแล้ว
มาแล้ว
ข้าคือ ชะตาที่มิอาจเลี่ยง
เสียใจด้วยไอ้หนุ่มกลับไป <laughs> ควบม้าไปเลยไอ้เฮียนั่นน่ะ <laughs> แหมกล้าตีเต็มที่เลย
<laughs> ทางไป ราชวงศ์ม็อกวิน มีทางลับอยู่ตรงนี้ มีมนุษย์เงินเบอร์สองยืนเข้าอยู่
อ๋อเข้าประตูนี้นี่
เห็นไหม แค่ทางเข้าก็เป็นเลือดแล้ว
ประตูที่คุณเคยไปเลย
ม็อกวินราชาโลหิต ราชวังม็อกวิน